สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ก็มีบ้านฝรั่งนะครับ บ้านไม้ทรงไทยสวยๆเลยครับท่านผู้ชม มีไม้อย่างดีๆทั้งนั้นเลย ไม้หนาๆไม้สักนะครับ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์มากมายทีเดียว เป็นบ้านฝรั่งนะครับ มีบ้านไม้ทรงไทยสามห้องนอน สามห้องน้ำ ฝาไม้สัก ฝาไม้สักอย่างหนานะครับ ไม้แดงแผ่นใหญ่ พื้นหนา สองนิ้วครึ่งนะครับ เสาใหญ่โอบไม่มิด แบบลงตัวสวยมากๆเลยนะครับ มีบ้านรับรองหนึ่งหลัง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่หนึ่งสระนะครับ แล้วก็สระเล็กอีกหนึ่งสระ โรงรถ มีบ้านพักคนงาน บนพื้นที่สองไร่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวานะครับ เสนอขายที่ราคา ยี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ ท่านผู้ชมดูเฟอร์นิเจอร์อลังการมากๆนะครับ ของตกแต่งมากมายทีเดียว อยู่ที่สารภีเชียงใหม่นะครับ อยู่ติดด้านหลังนี่เป็น ด้านหลังบ้านนี่เป็นแม่น้ำปิงเลยนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับรีสอร์ทที่ผมเคยรีวิวขายไปในราคา สามสิบ ล้าน แต่ว่ารีสอร์ทชุดนี้นะครับ รีสอร์ทจะลดอยู่ที่ราคา ยี่สิบแปด ล้านบาท ดูบ้านหลังนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นบ้านฝรั่งก็ฝากขาย มีบ้านไม้ทรงไทย สามห้องนอน สามห้องน้ำ ฝาไม้สักหนานะครับ ไม้แดงแผ่นใหญ่ พื้นหนา สองนิ้วครึ่ง เสาใหญ่นะครับ โอบไม่มิด แบบสวยๆลงตัว มีบ้านรับรองนะครับ มีสวน มีลานหญ้านะครับ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่หนึ่งสระ สระน้ำขนาดเล็กหนึ่งสระ โรงรถ มีบ้านคนงานบนพื้นที่สองไร่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางวานะครับ ข้างหลังเป็นแม่น้ำปิง วิวแม่น้ำปิงทีเดียวนะครับ อยู่ที่สารภีเชียงใหม่ครับอีกชุดหนึ่งก็คือรีสอร์ทนะครับ จะซื้อรวมกันก็ได้นะครับท่านผู้ชม เพราะมันอยู่ติดกันเลยนะครับ รีสอร์ท เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพโดรนนะครับ ที่ผมเคยถ่ายไว้ แล้วก็เดี๋ยวดูคลิปด้านล่างนะครับ เป็นรีสอร์ทเรือนไทยล้านนานะครับ อำเภอสารภีเชียงใหม่ เนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบสามตารางวานะครับ ผมเสนอขายตอนนั้น สามสิบ ล้านบาทนะครับ ตอนนี้เจ้าของขอลดเป็นยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ ค่าโอนคนละครึ่ง อยู่ที่ ท่ามะโอนะครับตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีสี่หลังด้วยกันนะครับของรีสอร์ทเรือนไทยล้านนาเนี่ยนะครับหนึ่งเรือนคำมั่นซึ่งเป็น front office นะครับเป็นอาคารพาณิชย์ อันที่สองคือเรือนดาราเนสนะครับเป็นห้องพักสไตล์ยุ้งข้าว ห้องรับแขกมีครัว สาม เรือนลีลาวดีนะครับ ติดคลองน้ำปิง สี่ เรือนสารพีวิลล่า มีห้องน้ำสองห้องนะครับอ่างอาบน้ำไม้สัก แล้วก็มีห้องพระห้องรับแขกมีครัวมีเตานะครับท่านผู้ชมดูคลิปอย่างละเอียดแล้วกันนะครับขายรวมกันก็คือยี่สิบสองล้านบวกกับยี่สิบสองล้านบวกกับยี่สิบแปดล้านก็เป็นห้าสิบล้านพอดีนะครับท่านผู้ชมเนื้อที่ถ้าคิดรวมกันนะครับก็จะกลายเป็นสามไร่นะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตารางวาถ้าจะซื้อบ้านหลังนี้แล้วก็รีสอร์ทด้วยนะครับพื้นที่ติดกันเลยนะครับเหมาะกับการลงทุนขนาดใหญ่แล้วท่านผู้ชมก็ปรับพื้นที่เป็นรีสอร์ทวิวน้ำปิงได้เลยนะครับท่านผู้ชมเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมนะครับให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมดูแล้วกันร้อยแปด Channel ก็จะสรรหาสินทรัพย์ดีๆนะครับเหมาะกับการลงทุนทั่วประเทศครับไม่ว่าจะเป็นลำพูนเชียงใหม่หรือว่าพัทยาภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมที่มีสินทรัพย์บ้านที่ดินอยากฝากขายก็ได้นะครับจะโปรโมทให้ทางช่องร้อยแปด Channel ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวิดีโอที่ท่านชอบและไม่แน่ใจอยากจะดูหลายๆรอบก็กดไลค์ไว้เลยครับจะบันทึกอยู่ในช่องของท่านผู้ชมเป็นวิดีโอที่ท่านผู้ชมชอบสามารถจะดูย้อนหลังได้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนแต่เหมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม